สเปคเต็มกราฟ หน้าจอเต็มกราฟ ดีไซน์เต็มกราฟ ครบจบในเครื่องเดียวกับ MSI Titan 18 ใช่แล้วครับผมเรากำลังอยู่กับโน้ตบุ๊ก gaming ราคาแพงที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวมานะครับมหากาพย์โน้ตบุ๊ก gaming ที่เรียกว่าคอมตั้งโต๊ะยังอายนะครับเหมือนคอมตั้งโต๊ะที่มีจอแพงๆนะครับคีย์บอร์ด Mechanical ดีๆแถมยังแถมเมาส์ gaming มาให้อีกด้วยเรียกได้ว่าในยุคนี้นะครับแทบจะไม่มีโน้ตบุ๊กเครื่องไหนที่อัดแน่นสเปคมาเต็มขนาดนี้แล้วนะครับจัดเต็มทุกด้านจริงๆครับได้ i9-14900HX นะครับที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 5.8 GHz พร้อมกับการ์ดจอครับ rtx 4090 ครับที่ไม่กักวัตต์ด้วยนะตัวนี้ให้มา 175 วัตต์นะครับเท่านั้นยังไม่พอครับผมมากับ SSD นะครับที่ให้มาอัดแน่นอัดเต็มจริงๆครับ2 TB พร้อมทั้งนะครับยังมีช่องสล็อตให้อัปเกรดเพิ่มได้อีกครับเป็น M.2 Gen 4 2 ช่องและ Gen 5 อีก 1 ช่องนะครับผมสำหรับในด้านของแรมนะครับให้แรมมาเป็น DDR5 ด้วยนะครับผม 64 กิกถ้าคุณรู้สึกว่า 64 กิกมันน้อยไปหรือเปล่า มีช่องให้อัปเกรดเพิ่มครับ สูงสุด 192 กิกนะฮะเพราะคุณอะไรมันจะใช้เยอะขนาดนั้นนะฮะ ในด้านหน้าจอนะครับผมก็จัดเต็มไม่แพ้กันครับ มาพร้อมขนาดหน้าจอ 18 นิ้ว ต้องบอกว่าเป็นรุ่นแรกในโลกเลยนะ ที่ใช้หน้าจอ Mini LED 4K 120 Hz โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกจริงๆนะครับ และตัวนี้ครับผมความคมชัดของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าสีสันสมจริงนะครับผมกับ DCI P3 100% เป็นมาตรฐานที่ใช้กันในระดับมืออาชีพเลยทีเดียว ค่า contrast ให้มาสูงถึง 2 ล้านต่อ 1 พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะฮะไม่พอครับผมเรื่องของความสว่างก็ไม่ต้องเป็นห่วงใช้ได้ทั้ง Indoor และ Outdoor นะครับผมเพราะว่าโน้ตบุ๊กปกติทั่วไปเราจะเห็นว่าตัวความสว่างของเขานะครับจะปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 300-400 nit ประมาณนี้นะครับผมแต่เจ้าตัวนี้ครับเพื่อการรองรับการใช้งานทุกที่ทุกเวลานะครับเขาให้ nit มาถึงนะครับ 1,000 nit นะครับปรับสว่างโล่ขนาดไหนก็ได้นะฮะตัวนี้สุดจัดจริงๆนะฮะและเรื่องของลำโพงนะครับผมก็ให้มาจัดเต็มอีกแล้วครับผมจัดเต็มจริงๆไม่รู้จะจัดเต็มไปถึงไหนพูดมากจริงครับว่าจัดเต็มนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันจัดเต็มจริงๆครับกับลำโพงนะครับ2วัตต์4ตัวนะครับพร้อมกับวูฟเฟอร์อีก2ตัวนะครับผมผสมผสานเทคโนโลยีนะครับจาก Dynaudio นะครับ Nahimic นะครับแล้วก็ Hi-Res Audio ได้เป็นอย่างดีนะครับใครนะครับที่ชอบโน้ตบุ๊กที่มีลำโพงที่เสียงดังฟังชัดเสียงกระหึ่มเนี่ยตัวนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน และอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับ เจ้าเครื่องนี้นะครับเขามาพร้อมกับ Mechanical Keyboard ด้วยนะครับ เป็น Mechanical Keyboard จาก MX Cherry Switch นะครับผมจาก Steel Series ไฟ RGB เป็นแบบ Per Key นะครับ คีย์บอร์ดเป็นแบบ Full Size มี Numpad มีปุ่มขนาดใหญ่นะครับผม Feeling การกดนะครับถือว่ากดเพลินมากๆเลยนะครับ ใครที่ชอบ Mechanical Keyboard เนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะฮะพิมพ์สนุกมากนะครับทำงานก็พิมพ์เพลินเล่นเกมก็เล่นสนุกนะครับนี่แม่นยำแน่นอนนะครับ และในส่วนของ Touchpad นะครับก็พิเศษกว่าชาวบ้านอีกแล้ว เครื่องแรกในโลกอีกแล้วนะครับผมที่ใช้เทคโนโลยี Touchpad แบบ Seamless นะครับหรือว่ากลืนไปเป็นเนื้อเดียวนะครับกับวัสดุเลยนี่เราจะเห็นว่ามันไม่มีหลุมไม่มีปุ่มมากวนใจเลยนะครับแต่ว่าจะมีไฟ RGB นะครับบอกตำแหน่งของ Touchpad ขึ้นมาแทนนั่นเอง ถัดมาที่ด้านบนนะครับจะเห็นว่าเขามาพร้อมกับเว็บแคมและไมโครโฟนแบบ Built-in นะครับที่ตัวนี้ให้ความละเอียดมาถึง 1080p Full HD นะครับพร้อมกับรองรับ HDR และ 3D Noise Reduction Plus ด้วยนะครับ ช่วยลดเสียงรบกวนนะครับ พร้อมกับ Private Shutter ด้านบนนะครับ สามารถเปิดปิดกล้องด้วยมือของเราได้นะครับ เพิ่มความส่วนตัวไปอีกหนึ่งระดับนั่นเองไม่ต้องกลัวถูกแฮ็กกล้องนะครับ ดีไซน์โดยรวมนะครับ ก็จะเน้นความเรียบหรู two-tone นะครับ สีดำของตัวเครื่องนะครับ ตัดกับสีเทา และเพิ่มกิมมิคเล็กน้อยครับ ด้วยวัสดุสีฟ้าที่ช่องระบายอากาศนั่นเองนะครับ พร้อมกับไฟ RGB ที่โลโก้นะครับ แล้วก็ตัวของ Touchpad และคีย์บอร์ดนะครับ ดูโดดเด่นแต่ไม่ตะโกนจนเกินไปนะฮะ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบ Cooling Stand นะครับเพื่อให้ตัวเครื่องเนี่ยสามารถระบายความร้อนออกมาได้ดีที่สุด และคงประสิทธิภาพที่ดีที่สุดไว้ได้นะฮะ ระบายความร้อนด้วย Vapor Chamber Cooler นะครับผ่านช่องระบายอากาศ 4 ช่องครับ ด้านหลัง 2 ช่อง และซ้ายขวาอย่างละ 1 ช่อง พอร์ตการเชื่อมต่อครับก็ให้มาแน่น ๆ เช่นเดียวกันนะครับผมด้านหลังครับประกอบไปด้วย DC in สำหรับชาร์จไฟนะครับ HDMI 2.1 ที่รองรับนะครับความละเอียด 8K ที่ 60 Hz และ 4K ที่ 120 Hz นะครับ ช่องสุดท้ายครับก็จะเป็น RJ45 สำหรับต่อสายแลนนะครับ จะเห็นได้ว่าสายแข็งทั้งหมดเนี่ยถูกเอาไว้ที่ด้านหลังหมดเลย อันนี้ถือว่าตอบโจทย์การเล่นเกมที่ต้องการใช้พื้นที่เยอะๆอย่างแน่นอน ที่ด้านซ้ายนะครับก็จะมี USB Type A นะครับ 3.2 Gen 2 นะครับ 2 พอร์ต และ SD Card Reader นะครับผมสายช่างภาพสาย creator เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงครับ ตัวนี้ใช้ได้ดีเลยนะ ไล่มาที่ด้านขวานะครับก็จะมี Thunderbolt 4 นะครับที่รองรับ PD Charge 3.1 1 ช่อง และ Thunderbolt 4 อีก 1 ช่องนะครับผมพร้อมกับ USB Type A 3.2 นะครับ Gen 2 อีก 1 ช่อง ปิดท้ายด้วย Audio Combo Jack นะครับสำหรับเสียบหูฟังและไมโครโฟน ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายนะครับก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยก็คือ Wi-Fi 7 และ Bluetooth 5.4 ครับสำหรับผลการทดสอบการเล่นเกมจะเป็นยังไงครับ เราไปดูประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องนี้กันเลยครับ ว่าจะเหมาะสมกับราคาของเขาหรือเปล่า มาเริ่มกันที่โปรแกรมแรกครับ แน่นอนครับ CPU Z ของเรานะครับ สามารถทำคะแนนได้สูงเลยทีเดียวครับ Single Thread นะครับทำไปได้ 768 คะแนนครับผม ส่วน Multi Thread นะครับ สามารถทำคะแนนไปได้ 11,196 คะแนน ถัดมาครับผมอยู่กับโปรแกรม PC Mark 10 นะครับผมคะแนนรวมเนี่ยทำไปได้ถึง 8,157 คะแนนครับ ในส่วนของด้าน Essential นะครับ การเปิดเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับทำไปได้ 573 คะแนน ด้าน Productivity นะครับ พวกโปรแกรม Word Excel PowerPoint ต่างๆนะครับทำไปถึง 9,341 คะแนน และแอบบอกเลยครับว่าเครื่องนี้เนี่ยแถมโปรแกรม Microsoft Office Home and Student มาให้ด้วย ในส่วนของด้าน Digital Content Creation นะครับทำไปถึง 14,914 คะแนนนะครับ ใครที่เอาไปเล่นเกม เอาไปทำงาน เอาไปดูหนัง เอาไปประชุมออนไลน์นะครับทำได้อย่างลื่นไหลอย่างแน่นอน และโปรแกรมต่อมาครับ Cinebench R23 นะครับทำคะแนน Multi Core ไปถึง 23,750 คะแนน และ Single Core นะครับ 1,925 คะแนนในด้านของการ render ภาพต่างๆทำได้อย่างดีเยี่ยมเลย สมกับราคาสมกับสเปคที่ให้มาอย่างแน่นอน และ Crystal Disk Mark ครับ เรามาดูกันว่าจะทำความเร็วได้ขนาดไหนนะครับสำหรับ SSD ของเครื่องนี้ ค่าการอ่านนะครับสามารถทำไปได้ถึง 7,081 เมกะไบต์ per second ครับ ส่วนการเขียนครับทำไปถึง 5,259 เมกะไบต์ per second ครับผม ในส่วนของการทดสอบเกมนะครับ แน่นอนว่าเกมนี้ต้องเอามาทดสอบแน่นอนครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่แรงแบบนี้ครับ กับเกม Cyberpunk 2077 นะ ที่ต้องบอกว่าเกมนี้กินกราฟิกอย่างรุนแรงอย่างมหาศาล ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมาได้นานแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีการปรับมีการ optimize ต่างๆ ให้ตัวภาพเนี่ยสวยงามสม่ำเสมอนะครับ อย่างที่เราเห็นเลย โดย setting ที่เราเซตไว้นะครับก็จะเป็นแบบ High นะครับ ความละเอียด 4K ไปเลยนะฮะ frame rate เฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ประมาณ 95 frame rate ครับ ภาพออกมาเนี่ยสวยใสแบบนี้เลย แสงต่างๆ การสะท้อนต่างๆทำมาได้อย่างยอดเยี่ยม และกลับมาอีกครั้งครับผมกับเกมยิงแมงกุจินะฮะในเกม Helldivers 2 นะครับผมเกมนี้ต้องบอกว่าใหม่แกะกล่องและที่สำคัญนะครับกินกราฟิกกินพลังงานอย่างยิ่งนะครับสำหรับเกมนี้และดูภาพที่ออกมาครับผมโอ้โห ลื่นไหลสมจริงนะครับผมเศษเม็ดเศษฝุ่นต่างๆ เห็นหมดนะครับผมการ render ภาพไกลๆนะครับถึงแม้ว่าภาพเนี่ยจะมีรายละเอียดมากนะครับแต่ว่าไม่มีกระตุกไม่มีสะดุดไม่มีภาพดินน้ำมันให้เราเห็นเลยนะครับสำหรับเกมนี้เล่นได้ลื่นๆอย่างแน่นอนครับ 120 ถึง 130 frame rate โดยประมาณ และเรากำลังอยู่นะครับผมกับเกมแห่งปีนะฮะ Baldur's Gate 3 นั่นเองนะครับได้เรียกว่ากวาดรางวัลกันแบบทั่วโลก ไม่มีรางวัลไหนที่เขาไม่ได้นะครับสำหรับเกมนี้สุดยอดจริงๆครับ และดูกราฟิกที่ออกมาครับ แสงเงาครับโอ้โห ชัดเจนแจ่มแจ้งคมชัดครับผมผ่านหน้าจอ 4K 120 Hz Mini LED เครื่องนี้นะครับผมโหทำได้ดีมากๆนะฮะการออก skill ต่างๆนะครับทำได้ลื่นไหลทันใจอย่างแน่นอนนะครับใครที่เป็นสาย Baldur's Gate นะครับผมเกมดีๆแบบนี้นะครับเล่นได้อย่างแน่นอน และเล่นได้ดีมากๆด้วยสำหรับ Titan 18 เครื่องนี้ครับ และสำหรับใครที่สนใจโน้ตบุ๊กแรงๆแบบนี้นะครับ ครบจบในเครื่องเดียวตอนนี้สามารถช็อปได้แล้วครับ ที่ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ รวมถึง Advice Online และสปปลาวก็มีวางจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ ราคาค่าตัวเนี่ยถือว่าสมน้ำสมเนื้อครับ อยู่ที่ 189,990 บาทนะฮะตัวนี้ และแอบบอกเลยนะครับว่าในเดือนหน้าเนี่ยราคาจะปรับลงมาอีกครับ เหลือเพียง 169,990 บาทเท่านั้นเองในเดือนหน้านะ อย่าลืมมาช็อปกันนะครับ และในส่วนของของแถมภายในกล่องนะครับ ก็จะมีเมาส์ gaming นะครับผมตัวนี้เลยนะครับ สวยๆ แบบนี้เลยมีไฟ RGB นะครับ เป็นแบบไล่เบานะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับผม USB นะครับ 3.2 Type C Dual Drive นะครับผม 256 กิกและสุดท้ายครับผมเป็น Keychain นะครับ หรือว่าน้องลัคกี้ของเรานั่นเองนะครับ ที่เป็นพวงกุญแจนะครับ และแน่นอนครับ เครื่องที่มีราคาสูงแบบนี้ก็ต้องมีประกันดีๆจาก Advice Premium Care นะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อประกันอุบัติเหตุเพิ่มได้นะครับ ที่หน้าสาขาของเราทุกสาขาเลยนะครับ มีไว้อุ่นใจแน่นอนครับ คุ้มกันเพิ่มอีก 8 กรณีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟตกไฟดับไฟกระชากถูกโจรกรรม หรือว่ามีเหตุไม่ปกตินะครับ ผมก็สามารถเอามาเคลมกับเราได้นะครับผมสุดท้ายนี้ครับผมฝากไว้ด้วยครับกับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ